วันนี้เป็นได้มาบวงสรวงภาพยนตร์เรื่อง พี่วรรณมาสอนนะครับเป็นภาพยนตร์แนว horror ครับที่คนไทยรู้จักว่าในนามหนังผีนะฮะก็สนุกดีครับดีใจที่ได้มาร่วมได้กลับมาเปิดกล้องถ่ายหนังอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าก็หยุดไปเป็นปีเหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ร่วมงานกับน้องๆหน้าใหม่รวมถึงคนที่เคยร่วมงานมาแล้วอย่างน้องหญิงนะฮะแต่ก็หน้าใหม่
แต่ก็หน้าใหม่ ใช่
<laughs> นะครับก็ดีใจมากที่ได้ทำงานกับวัยรุ่นอีกแล้วนะครับครับผมก็ดีใจครับสนุกดีครับ
เนื้อเรื่องเป็นยังไงคะแนวนี้
เนื้อเรื่องมันจริงๆมันเป็นหนังผีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถาบันติวเตอร์ที่ มีอะไรบางอย่างมีความลึกลับอยู่นะครับที่ใครเข้าไปเรียนแล้วจะเจอสิ่งลี้ลับบางอย่างซึ่งหนังเราเนี่ยนะครับนอกจากหนังเป็นหนังที่เขย่าวขวัญแล้วก็ทำให้คนดูได้กลัวแล้วเนี่ยเราจะมีสอดแทรกเรื่องของความเขาเรียกความเอาใจใส่กับลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนว่าเราควรจะ ดูแลลูกหลานยังไงเราควรจะให้เขาเรียนหนังสือกันแบบไหนหรือว่าเราจะให้เขา มีความ รับผิดชอบชีวิตตัวเองยังไงครับจะมีสาระสำคัญสอดแทรกไปด้วยครับผม
เรียกว่าทันกระแสน่าดู
ก็ตามกระแส ชีวิตปัจจุบันเป็นอย่างนี้เราก็เลยคิดว่าอยากนำเสนอมุมนี้ให้คนดูได้ทราบแต่ว่า อันนี้เราไม่ได้เป็นเรื่องหลักนะเป็นแค่พล็อตรองแต่จริงๆแล้วเราจะเป็นหนังที่ทำให้คนดูลุ้นระทึกไปกับเรื่องราวทั้งเรื่องครับ
พี่หญิงรับบทเป็นอะไรคะ
บอกไม่ได้เลยค่ะ พี่วันจันทร์
อ๋อ
พี่วันจันทร์พี่วันค่ะก็เป็นคุณครูของนักเรียนทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ใช่ ก็เป็นคุณครูที่เป็นคนแบบว่าเคร่งครัด แล้วก็มี direction ของตัวเองว่าอยากให้แบบ สถาบันการศึกษาของตัวเองเนี่ยแบบอยู่ on top เป็นที่หนึ่งตลอดตกลงมาไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะเคี่ยวเข็ญคนที่มาเรียนที่นี่ก็จะมีความกดดันค่ะ
ก็สวมวิญญาณครู
ใช่ค่ะซึ่งก็เป็นครูอยู่แล้ว
เป็นวิญญาณครูจริงๆด้วย
ใช่ ทุกวันนี้น้องไม่กล้าคุยนะคะกลัวเราตลกใส่
เพราะว่า
นึกว่ากลัวไม่เร็วตีไม่ใช่
ไม่ได้กลัวอะไร
เราว่าต้อง keep character น่าดูแล้ว
ใช่ keep มากค่ะตอนนี้ก็ keep อยู่แต่ไม่อยู่ไหมอยู่ไหมไม่อยู่หรอ
เป็นหนังผีนะไม่หนังตลก ไม่หนังตลก
ก็สนุกดีค่ะก็เหมือนได้กลับมาร่วมงานกับพี่ออสอีกทีหนึ่งหลังจากที่แบบห่างหายกันไปจริงๆพี่ออสนี่เป็นผู้บุกเบิกย้ายหญิงเลยนะตั้งแต่สมัยเป็นนักร้องแล้วก็ได้กลับมาเจอกันอีกทีแล้วก็ได้ร่วมงานกับน้องๆแล้วก็พี่ฝนด้วยนะคะพี่ฝนไม่เคยเล่นละครด้วยกัน
ไป ใช่ครับตั้งแต่ อยู่ ร้อง
อย่างน้องๆยังไม่เคยร่วมงานแต่ก็เจอกันเรื่อยๆอย่างน้องแบงค์นี่ก็เจอกันบ่อยค่ะ
นักเรียนใครเป็นนักเรียนของพี่วันบ้างคะ
ครับ อันนี้รุ่นแรกครับ
อ๋อ
ใช่ครับ ก็เป็นนักเรียนรุ่นแรกของสถาบันติวเตอร์พี่วันครับ เหตุผลที่มาติวเตอร์ที่พี่วัน เพราะว่าใครมาสมัครเนี่ยเขาจะแจกปี่เซียะทอง 99.99
เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้โหกระแสหรอก
อ๋อเหรอ
อัน
ไหนเข้าแน่
นี้มีไลฟ์ด้วย
แบงค์ลูก แบงค์ลูก
อ๋อ พอดีว่าพี่วันให้พูดครับ
ครูเนี่ยเป็นครูยังไงนะฮะ
ไม่ได้ แบงค์
ครับ
เชิญไปที่กองปราบ
ลูก
อ๋อเหรอ ก็คือเป็นนักเรียนรุ่นแรกครับ ก็จะเป็นแบบรุ่นพี่เลยมาผู้มาก่อนการครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าไปก่อนใครหรือเปล่า
แต่คนนี้ก็รับบทหนัก
หนักครับ เพราะว่าต้องแบกกระสอบแบกอะไร
ไม่ใช่กรรมกร
อันนี้เป็นหนังผีใช่ไหม หนังผี ตลกนะ
ค่ะ
อ่ะรุ่นต่อไปอ่ะรุ่นสองรุ่นสาม
รุ่นสองจะเป็นรุ่นเดียวกันหมดเลย
เป็นไงคะ
เราก็เป็นเด็กม
ดูเดินเข้ามาข้างหน้าหน่อย
ได้ได้
พี่ก็ว่าให้หนู
มาเลยครับมา
ค่ะ
น้องมีนมาน้องมีน
มีครับมีนด้วยมีนด้วยน้องใหม่
ค่ะพวกเราก็ โอเคคนนะคะก็พวกเราเป็นเด็กน่าจะเป็นเด็กม .6 ที่กำลังจะเข้ามหาลัยแล้วก็จะมีพวกแบบว่าการสอบเข้าว่าแบบเรื่องการติวเรื่องการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่ว่าเป็นแก๊งที่เรียนไม่ค่อยเก่ง ก็เลยต้องแบบพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึง
เฮ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไหว้ก่อนเลย โอเคเลย
อะไรประมาณนี้นะคะ
ครับผม
ใช่ครับ
ก็จะมีผมครับก๊กครับผม
ไทเกอร์ครับผมเป็น
อเล็กค่ะใช่
อเล็กแล้วก็
อินทัศครับ
ผม
แล้วก็
ก็มีนครับ
อ่ะพี่มีนนะคะพี่มีน
ครับผม
เรื่องนี้เป็น เรื่องแรกไหมเกี่ยวกับเล่นหนัง
ใช่ครับ ก็เป็นหนังเรื่องแรกที่มินได้ร่วมงาน
มีขยับ
พี่มีขยับมาไหม
มีขยับมา
ครับผมก็เป็นหนังเรื่องแรกของมีนครับที่ได้ร่วมงานกับทุกคนครับผมก็รู้สึกดีใจครับ
จริงเรากลัวไหมกลัวเรื่องสยอง
กลัว กลัวแต่ชอบดู กลัว
ก่อนถ่ายก็แบบมายกมือไหว้อะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ๋อไม่ขนาดนั้น
เอาคนอื่นนะครับเป็นยังไงกันบ้าง character เรื่องนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ
อ๋อ ก็นี่รับบทเป็น เบลนะคะ ก็จะเป็นเด็กที่กำลังจะสอบเข้ามหาลัยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นคนที่เรียนเก่งแต่ว่ายังกดดันอยู่อะไรเงี้ย ก็เลยต้องไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขาบอกไว้นะคะ
สิ่งที่เราไหว้ไปเมื่อกี้
ใช่ถูกต้องค่ะทุกคนก็พึ่งไปด้วยกันนะคะอ่ะต่อไป
ครับผมเช่นเดียวกันครับเราอยู่ด้วยกันหมดเลย
ใช่แล้ว
เราเป็นเพื่อนกันอันนี้จะเป็นเราเป็นรุ่นพี่อันนี้เป็นรุ่นน้องของ
ใช่รุ่นน้องสองคนแต่เราเป็นรุ่นพี่ใช่
ใช่ครับผมก็ character พวกเราก็จริงๆจริงๆก็เป็นเด็กม.6 ธรรมดาที่เรียนไม่เก่งเนาะก็คืออยากใช้ทางลัดละกัน เรียกว่าทางลัดละกันที่แบบว่าทำให้เราสอบได้ในคณะที่เราอยากเรียนอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่เพราะว่าเราก็รู้สึกกดดันมากอย่างที่พูดกับพูดไว้ว่าเราอยากที่จะแบบมีที่พึ่งอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีเรื่องเล่านิดนึงก็เลยได้ไป
คิดว่าน่าจะ touch กับวัยเรียนหลายๆคนครับผม
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ต้องใส่ชุดนักเรียนใช่ไหมใส่ชุดนักเรียนหรือว่า
ใส่ครับผม
ใส่ชุดนักเรียนย้อนไปไกลๆไหม
โอ้ย้อนไปไกล นานมากเลย
ครับ
ครับผม
อันนี้คุณเริ่มถ่ายทำหรือว่าอะไรยังไงไปบ้างคะ
กำลังจะเริ่ม
กำลังจะเริ่ม
ยังไม่เปิด
อ่ะครูวันค่ะครูวัน
อ่ะครูวัน
พี่วันครับพี่วัน พี่วันครับผม
ด้วยค่ะ ผู้ปรับพี่วัน
ขยับเข้ามาตรงกลางค่ะ วัยรุ่นเหมือนกันหมด
พี่ฝนเป็นอะไรคะเรื่องนี้พี่ฝน
ก็เป็นผู้ปกครองค่ะเป็นผู้ปกครองเป็นคุณแม่ค่ะก็จะถ้าเวลาลูกอยู่โรงเรียนใช่ไหมคะเขาก็จะต้องอยู่กับครูที่วาน <laughs> แต่เวลาอยู่บ้านก็จะรับหน้าที่โดยเราค่ะก็เป็นคุณแม่เนาะเป็นแม่ก็มีสิ่งที่ ก็รักลูกค่ะรักลูกทำหน้าที่แม่
เป็นแบบ
เป็นคุณแม่อ่อนโยน
อบอุ่นไหมคะหรือว่าแบบมาสายโหดเลยอบอุ่นสายโหด
เป็นคุณแม่อ่อนโยนต้อง มีระเบียบวินัย อ่อนโยนในระเบียบวินัยที่แม่วางให้ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจรับเรื่องนี้ครับพี่ฝน
โอ้ ต้องบอกเลยว่าแบบมีอะไรให้ทำเยอะมากต้องขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณจริงๆเพราะว่าด้วยตัวของที่ฝนรับบทเนี่ย สนุกแล้วก็ตัวของน้องๆและทุกๆคนมันเกี่ยวคล้องกันไปหมดทุกคนถึงกันไปหมด มันเป็นสิ่งที่แบบทำให้เรารู้สึกว่า ขาดตัวใดตัวหนึ่งแล้วน้ำหนักมันจะไปไม่ได้ในเรื่องราวเหล่านี้เอากว้างๆ
ฝนห่างจากเล่นภาพยนตร์มานานหรือยังคะ
น่าจะ จำไม่ได้ว่ากี่ปีอะค่ะ ก็ทิ้งระยะอยู่เหมือนกันค่ะ
ให้พี่วันกับพี่ออสผู้กำกับฝากครับ
พี่ออส
พี่ออสพี่วันคู่กันนะ
ก็เช็ดตา
พี่ออสเป็นไรอ่ะร้องไห้ ตาซ้ายพี่ตาซ้ายพี่ไปทำอะไร
ปากกับเหงื่อกับเหงื่อ
ส้มค่ะพี่ส้มหัวข้างหน้าด้วยค่ะพี่ส้มค่ะ
เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่ครับมองกลาง
จริงคุณพี่วันมาสอนได้ดู เมษาปีหน้านะคะเมษาปีหน้ารอติดตามว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะแต่ว่าปีหน้าแน่นอนใช่ค่ะ
เมษาแน่นอนด้วย
เมษาแน่นอนด้วยใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มเปิดกล้องเร็วๆนี้นะคะนอกจากนั้นก็คือรอกิจกรรมดีๆกับทางศิลปินด้วยนะคะว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรพิเศษด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะฝากติดตามค่ะ
น่ากลัวแค่ไหน
ก็เป็นการกลับมาในการทำหนังผีรอบของผมนะจากเรื่องเฮียนก็ประมาณ 20 ปีแล้วเนาะก็ครั้งนี้ก็คือได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆนะครับจากโลกที่มันเปลี่ยนไปแล้วเราก็ได้เห็นอะไรใหม่ๆมากขึ้นก็จะเอามาใช้กับหนังเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
พี่การันตีความหล่อได้ไหมคะ
ที่สุดการันตีไหมคะ
พี่วันการันตีความหล่อ
ทำตาเลยทำหน้า
เวลาเข้าไปดูในโรงหนังก็ท่องสุดคูณไปดีๆแล้วกัน
ตอนนี้นักเรียนไม่มีใครดูกลัวเลย
ไม่กลัวเลยเหรอ character เราเป็นคนตลก แต่จริงเราดุ
เมษานี้เจอแน่
เมษาหน้าค่ะ ฝากไว้ด้วยคุณพี่วันนะคะก็ ทุกคนตั้งใจมากๆแล้วก็บทสนุกมากๆจริงๆแล้วหญิงคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เอาจริงๆมันเป็นเรื่องของเด็กๆแต่จริงๆเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ควรดูเพราะว่าจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองควรเข้าใจลูกหลานในการศึกษาณปัจจุบันด้วยนะคะอยากให้พอภาพยนตร์เข้าอยากให้มาดูกันเยอะๆจะได้เข้าใจซึ่งกันและกันเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันในบ้านพกพระมาด้วย
และท่องสุดคูณมาด้วย
ที่เป็นคน นิมนต์
แฟนคลับไปคุยกันข้างหลัง ก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะกันเถอะ